ถ้านับเรื่องวิสามัญแล้ว ตำรวจในยุคนี้ ผมไม่เป็นสองรองใคร ในรอบสิบห้าปีมานี้ ผมวิสามัญคนร้ายมาเกินกว่ายี่สิบราย แต่อย่าให้ผมบอกจำนวนที่แน่ชัดเลยว่าเท่าไรแน่ นี่เป็นคำพูดเปิดใจ แบบตรงไปตรงมา ของนายตำรวจ ระดับผู้กำกับการรายหนึ่ง ไม่เพียงแต่เป็นมือวิสามัญ หากเขายังเป็นมือสืบสวนสอบสวน มีผลงานเด่นมาแล้วมากมาย เป็นเพชรน้ำงาม ที่กรมตำรวจสมควรภาคภูมิใจ นายตำรวจหน้าคมคิ้วเข้ม ร่างสันทัด มีบุคลิกที่บ่งบอกถึงความเป็นคนจริง เด็ดขาด ตรงไปตรงมา และมีพลังอำนาจน่าเกรงขามที่สยบคนได้ ดวงตามีประกายคมกล้าของเขา สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง ภายในจิตใจได้เป็นอย่างดี เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือมือปืน ยังมีมือปราบ หากไม่เด็ดขาดห้าวหาญมั่นคง เขาคงไม่สามารถเด็ดหัวมือปืนจนเป็นที่เข็ดขยาด คลั่นคล้ามของเหล่าทรชนไปได้ ด้วยความที่คว่ำวอดทั้งในการเป็นมือสอบสวน และมือปราบ เขาจึงรู้สึกถึงเรื่องราวในแวดวงมือปืน และชีวิตของมือปราบเช่นเขา ที่ประจนมากับเหล่ามือปืนมานับกว่าสิบปี ก็มีสีสันข้นเข้ม ระทึกใจไม่น้อย ผมว่าการเป็นมือปืนเป็นเรื่องของความเชื่อ หรือสายเลือดในหลายจังหวัดเช่น คนเพชรเป็นมือปืนไม่ใช่เพราะอดอยาก แต่เป็นเพราะความเชื่อที่ว่าโก้หรู เท่ อยากขึ้นชั้นเหมือนรุ่นพี่ ถ้าได้ยิงคนแล้วก็ได้ขึ้นชั้น บางจังหวัดไม่มีมือปืนรับจ้าง ก็ไม่มีเลย เช่น ลำพูน แม่ฮ่องสอน ผมไม่เคยพบมือปืนที่มาจากสองจังหวัดนี้ บางจังหวัดก็มีน้อย เช่นอุบล อุดร นอกจากนี้ อาจมีลักษณะเฉพาะ เช่นมือปืนเมืองเพชร นครปฐม ชลบุรี ราชบุรี พวกนี้เป็นพวกมือปืนมีสังกัด รับจ้างรับงาน ชอบอยู่กับผู้มีอิทธิพล ถ้าเป็นพวกมือปืนพิจิตร นครสวรรค์ กำแพงเพชร ยิงแล้วก็กลับบ้าน ใช้ชีวิตตามปกติ ส่วนมือปืนทางใต้ มักเป็นลูกน้องผู้มีอิทธิพล ไม่ค่อยรับจ้างเท่าไหร่ มือปืนทางใต้ มีแถวนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี พวกนี้ไม่ค่อยขึ้นมารับงานกรุงเทพ มือปืนที่ไปทั่วประเทศมากที่สุดคือ มือปืนเมืองเพชร เพราะส่วนมากมาจากอำเภอบ้านลาด กับชะอำ บางทีไปรับงานถึงเชียงใหม่ เชียงราย มือปืนกลุ่มพิจิตร นครสวรรค์ จะมีเอเย่นใหญ่เป็นกำนันอิทธิพล อยู่ในจังหวัดสระบุรี หากเป็นพวกมือปืนเมืองเพชร จะมีเอเย่นใหญ่เป็นสจ จังหวัดพื้นที่ภาคกลางแห่งหนึ่ง ซึ่งมีบ้านพักอยู่ละแวกฝั่งธน และหากเป็นกลุ่มมือปืนใต้ จะมีซุ้มใหญ่ คือซุ้มกำนันดังเกาะสมุย ผู้ว่าจ้างจะไปติดต่อกับเอเย่น ผู้จ้างไม่สามารถไปถึงตัวมือปืนได้ ยกเว้นกรณีลูกน้องรับคำสั่งเจ้าพ่อให้ไปทำงาน นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง กรณีเช่นนี้ หากมือปืนถูกจับได้ เขาจะยอมติดคุกแทนเจ้าพ่อ ดังนั้น เมื่อเป็นคดี ตำรวจจะไม่สามารถจับกุมผู้บงการได้เลย ไม่ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหน ถึงแม้เป็นคดีธรรมดา ก็มีการคัดเอาตลอด ไม่ถึงตัวผู้จ้างงาน บางคดี ตำรวจได้ทั้งมือปืน ได้ทั้งเอเย่น คนติดต่อเอเย่น แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ตัวผู้ติดต่อเอเย่น บางคดีอาจได้ถึงตัวผู้จ้างวาน แต่ถ้าเขาปฏิเสธก็ยาก เพราะพยานหลักฐานไม่มี ตำรวจมือปราบเล่าถึงความยากลำบากของการทำคดี แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว ตำรวจจะรู้เบาะแสว่าอะไรเป็นอะไร และใครเป็นไอ้โม่งที่ซ่อนอยู่หลังฉาก แต่การดำเนินคดีตามกฎหมาย เป็นเรื่องของพยานหลักฐาน ในเมื่อพยานหลักฐานไม่มี ก็ยากจะเอาผิดผู้บงการมาลงโทษได้ อาชีพมือปืนผุดสะพรั่งขึ้นตามสภาพของสังคม โดยเฉพาะสังคมที่เต็มไปด้วยกลุ่มผู้มีอิทธิพลนอกกฎหมาย ที่นับวันจะมีมากขึ้นเป็นลำดับ เมื่อมีกลุ่มเจ้าพ่อ กลุ่มอิทธิพลมากขึ้น มือปืนก็มากขึ้น เพราะต้องคอยคุ้มกันเจ้าพ่อ ยิงคนขัดผลประโยชน์เจ้าพ่อ ทวงหนี้สินให้เจ้าพ่อ และเมื่อเศรษฐกิจไม่ดี มือปืนรับจ้างก็มากขึ้น เช่น ทำนาไม่ดี ขาดเงินขาดทอง ก็จะมารับจ้างเป็นมือปืน โดยเฉพาะมือปืนจากพิจิตร นครสวรรค์ ผมเคยไปจับได้ตอนเขาทำนาอยู่ พวกนี้ต่างจากมือปืนเจ้าพ่อที่แต่งตัวดี มือปืนท้องนาจะตีนห่าง มือแข็งปึก มือปืนพิจิตรบางคนที่ผมเคยพบไม่ใส่รองเท้าก็ยังมี มองดูไม่รู้เลยว่าเป็นมือปืน มือปราบรายนี้ แบ่งมือปืนออกเป็นสามกลุ่มคือ หนึ่ง มือปืนรับจ้างทั่วไป สอง มือปืนที่อยู่กับเจ้าพ่อ สาม มือปืนในเครื่องแบบ มือปืนในเครื่องแบบ คือตำรวจ สารวัตรทหาร รับหน้าที่คุมผับบาร์รับทวงหนี้ มือปืนในเครื่องแบบ คือกลุ่มปัญหาที่หนักใจที่สุดของตำรวจ พวกในเครื่องแบบมีทั้งที่รับจ้าง อยู่กับเจ้าพ่อด้วย เป็นกลุ่มที่แตะต้องยาก เขาคิดว่าตำรวจจับเขาได้ยาก และเราก็เช็คเขาลำบาก พวกนี้อาจจะเริ่มจากทำงานให้นาย พอมีเงินติดปลายนวมก็ดี พวกนี้คือปัญหาของตำรวจและน่ากลัวมาก ตำรวจทุกนายจะมีประวัติของมือปืนเก็บไว้ เวลามีคดีเกิดขึ้น จะมีการตรวจสอบดูว่าผู้ตายขัดแย้งกับใคร หากผู้ตายขัดแย้งกับคนในวงการอิทธิพล ก็จะสำรวจดูว่าในกลุ่มของวงการนั้นๆ มีมือปืนเป็นใครบ้าง แต่หากเป็นคนธรรมดาถูกยิง ก็จะตรวจสอบดูว่า สาเหตุมาจากอะไร เมื่อรู้ถึงสาเหตุแน่ชัดแล้ว ก็จะสามารถสืบสวนไปจนถึงแหล่งต้นตอ วงการมือปืน มีสายโยงใหญ่ถึงกันหมด เวลามีปัญหา เขาจะช่วยกัน การที่เราสืบคดี เรามีหลักข้อแรกคือ เรามีสายเป็นมือปืน สอง เราวิเคราะห์ว่าผู้ตายมีปัญหากับใคร แล้วเราโยงผู้มีปัญหากับกลุ่มมือปืน เช่น คดีในกรุงเทพ นายกถูกยิง เราทราบมาว่านายก มีเรื่องอยู่กับนายบ่อนคนหนึ่ง ผลจากการสืบนี้ เราก็ขยายผล และพบว่านายขอ คนขับรถของนายบ่อน เป็นคนพิจิตร ปกติระดับคนมีอิทธิพล เขาจะไม่ใช้มือปืนในสังกัด เป็นคนลงมือเอง กรณีนี้นายขอ ไปติดต่อมือปืนคนนอก คือพรรคพวกที่เป็นคนพิจิตรมาเก็บนายก ยิงเสร็จก็กลับไปทำนาต่อ ตำรวจ เรามีลูกน้องในมือ ก็จะเช็คข่าวจากซุ้มมือปืน วิธีการสืบสาวหาตัวมือปืน ตลอดจนถึงผู้จ้างวาน นายตำรวจรายนี้ ยกตัวอย่างการทำงานคดีธรรมดารายหนึ่ง เป็นกรณีเมียจ้างฆ่าผัว เนื่องจากอยากได้สมบัติ เพราะเมียไปมีรักใหม่กับสาวทอม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในย่านฝั่งธน เมื่อตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุ มีพยานเห็นเหตุการณ์ว่า คนร้ายลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ แล้วจ่อยิงผู้ตาย เราสอบถามพยานดูแล้วน่าจะเป็นลักษณะของมือปืนรับจ้าง เราก็ตรวจสอบว่าผู้ตายมีปัญหาอะไร เช่น เรื่องธุรกิจ ชู้สาว ก็พบว่ามีทอมมาชอบเมีย ตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างผัวเมียพบว่าทะเลาะกันตลอด ก็พุ่งเป้าไปว่าอาจเป็นที่เมียจ้างวานฆ่าผัวตัวเอง เราก็ตั้งโจทย์ว่าถ้าเมียจ้างจะไปหามือปืนมาจากไหน ก็พบว่าเมียไม่มีขีดความสามารถ หันไปดูที่ทอม สะกดรอยตามทอมเป็นอาทิตย์ จนวันหนึ่งพบว่าทอมไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง อายุระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ที่จังหวัดราชบุรี ก็น่าสงสัย เพราะที่ราชบุรีมีมือปืนรับจ้างอยู่ เราก็ไปเช็คว่าคนที่ทอมไปคุยด้วยเป็นใคร ผู้ชายคนนั้นนอนอยู่วัด ไม่ได้ทำงานอะไร เราพบว่าผู้ชายคนนี้เปลวปืนจากซุ้มโพธารามมา แถบนั้นจะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง อยู่หลังวัดเนินทราย รอยต่อระหว่างเจ็ดเสมียน ราชบุรี กับเพชรบุรี เป็นดงมือปืนทั้งหมู่บ้าน พอรู้อย่างนี้ เราก็อาศัยตำรวจท้องที่ช่วยตรวจสอบ มือปืนคนนั้นเผอิญเวลาเดินเขาขาลากๆ เราก็ดูว่าในกลุ่มนี้ มีมือปืนที่เดินขาลากไหม เราก็เช็คทะเบียนบ้าน เอารูปมาให้พยานดู พบว่าใช่ งานนี้จับผู้ต้องหาได้ทั้งหมด มือปราบคนเก่งบอกว่า หากการฆ่าเป็นฝีมือของมือปืนรับจ้าง จะต้องมีร่องรอยทิ้งอยู่ในที่เกิดเหตุเสมอ การตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุโดยละเอียดรอบคอบ นั่นคือเบาะแสที่นำไปสู่ความกระจ่างของคดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากตำรวจที่ไปตรวจสอบ มีประสบการณ์สูงจะช่วยได้มาก การเลี้ยงโจรไว้ปราบโจร ก็จำเป็นต้องมีอยู่ การจะปราบมือปืน ก็ต้องมีการเลี้ยงมือปืนไว้ปราบมือปืนเช่นกัน ทำนองรู้เขารู้เรา เรามีการหาข่าวจากกลุ่มมือปืน เอเย่น บางครั้งก็ต้องเลี้ยงเอเย่น มือปืนไว้บ้าง เพื่อหาข่าว ตำรวจบางคน พอเกิดเหตุเขารู้เลย อย่างผู้มีอิทธิพลบางคน ก่อนถูกสั่งเก็บ เรารู้ว่าคำสั่งฆ่าออกมาแล้ว แต่เราทำอะไรไม่ได้ นอกจากการมีสายข่าวในกลุ่มมือปืน หรือเอเย่นแล้ว เทคโนโลยีทันสมัย ยังช่วยให้การทำงานของตำรวจ มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอีกด้วย มือปราบรายนี้ให้ข้อสังเกตว่า มือปืนเมืองเพชรนิยมใช้ปืน สิบเอ็ด มม กับ เก้า มม เป็นอาวุธคู่ใจ ในขณะที่มือปืนภาคอื่นไม่มีมาตรฐานที่แน่นอน มือปืนชาวนาจากพิจิตร นครสวรรค์ แม้แต่ปืนลูกซองก็ยังใช้ การยิงเหยื่อของมือปืน ไม่จำเป็นว่าต้องเหมือนอย่างในหนังละคร ที่ต้องยิงเข้าระหว่างคิ้วสองนัด แต่ที่แน่ๆ คือยิงบริเวณหัว เนื่องจากเป็นจุดตาย อนาคตของมือปืน หากไม่คุด หรือดับดิ้นไปก่อน ก็คือการก้าวไปเป็นเอเย่น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแบ็คของมือปืนรายนั้น หากเขามีลูกพี่ดี มีบารมีเป็นที่ยอมรับในแวดวง การเลื่อนระดับชั้นขึ้นไป ก็ไม่ใช่สิ่งที่ไกลเกินฝัน เนื่องจากการเป็นผู้กว้างขวาง มีบารมีอิทธิพล เป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นเอเย่นมือปืน จึงมักจะเสริมสร้างบารมี ด้วยการไต่ระดับไปเป็นผู้นำระดับท้องถิ่น หรือระดับใหญ่ขึ้นไป เช่น ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน สมาชิกสภาจังหวัด สมาชิกสภาเทศบาล โดยที่เอเย่นเหล่านี้ ก็คือลูกน้องของเจ้าพ่ออิทธิพลอีกทอดหนึ่ง เอเย่นมักทำหน้าที่ ดูแลคุมบ่อน คุมวินรถเป็นต้น นายตำรวจรายนี้ ให้ข้อมูลอีกว่า วงการนักเลงนั้น แม้จะอยู่ในย่านพื้นที่เดียวกัน แต่การทำมาหากิน จะไม่ทับเส้นทางกัน ทำนองหากินทางใครทางมัน และผู้ใหญ่ในวงการ จะไม่มามีเรื่องกับเด็กๆที่เป็นรุ่นน้อง โดยถือเป็นกฎว่า ผู้ใหญ่ย่อมไม่รังแกเด็ก เนื่องจากถ้าเป็นมวยก็ถือว่าเป็นมวยคนละชั้น แต่ผู้ที่พวกนี้รวมกันข่มเหงรังแก คือประชาชนคนธรรมดาที่ไม่มีทางสู้ เช่น เรียกเก็บภาษีเถื่อน จากวินรถจักรยานยนต์ คิวรถตู้ มือปืนมีทั้งที่มาอยู่ด้วย และไม่ได้อยู่ประจำกับเอเย่น พวกมีอิทธิพล จะมีทั้งมือปืนตัวเปิด และมือปืนตัวปิด ตัวเปิดคือ พวกที่แต่งกายภูมิฐาน คอยเก็บค่าคุ้มครอง ตัวปิดคือ รับมายิงแล้วส่งกลับบ้าน โดยที่พวกนี้จะส่งเงินไปเลี้ยง ไม่อย่างนั้น มือปืนก็จะไปอยู่กับคนอื่นหมด เงินถึงไหม แล้วแต่ลูกพี่แต่ละคน ถ้าเงินถึง ก็คือต้องการให้จงรักภักดี ถ้าพลาดตายไป หรือถูกจับ พวกเจ้านายจะส่งเงินให้ลูกเมีย แต่ความเหี้ยมโหด ไม่มีใครน้อยกว่าใคร มือปืนสมัยก่อน ไม่ยิงเด็กกับผู้หญิง สมัยนี้เอาหมด โดยปกติแล้ว อายุของมือปืนมักจะอยู่ในวัยยี่สิบต้นๆ ไปจนถึง สี่สิบห้าสิบ ปี หากอายุเกินกว่านั้น กายสังขารไม่ฟิต หมดความคล่องตัว ก็จะผันตัวเองไปเป็นเอเย่น คอยรับส่วนแบ่งสบายๆ โดยไม่ต้องเหนื่อย หรือเสี่ยงต่อการออกหน้าล่าเหยื่อ เหมือนในวันวาน ในฐานะผู้ได้รู้จักมือปืน ในแง่มุมที่ลึก และต่างจากผู้อื่น เมื่อถามถึงบุคลิกของมือปืน มือปราบรายนี้ อึ้งไปอยู่ครู่ใหญ่ จริงสินะ ผมไม่เคยตั้งข้อสังเกตเลยว่า มือปืนมีบุคลิก อุปนิสัยอย่างไร เขาทำท่าครุ่นคิดอยู่อึดใจใหญ่ ก่อนจะตอบออกมาด้วยน้ำเสียงที่มั่นอกมั่นใจ ผมว่าใจเขานิ่ง ไม่ตื่นเต้น แววตาเขาไม่บอกถึงความรู้สึกอะไร เหมือนเหมือนกันเลย ยิ่งมือปืนจากสนามชัยเขต ที่ฆ่านายตำรวจใหญ่คนหนึ่งที่ผมเห็น เขานิ่งมาก พวกนี้ผมไม่เคยเห็นเขาร้องไห้ อย่างไรก็ตาม มือปืนก็เป็นมนุษย์ และถึงอย่างไร ในซอกมุมลึกเร้น มนุษย์เราต่างมีจุดอ่อนด้วยกันหมดทุกคน โดยไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง จุดอ่อนของมือปืนบางคน คือเรื่องผู้หญิง ส่วนมากเขาจะกลับมาหาเมีย เราจะจับเขาได้ บางครั้งทำงานแล้ว เล่าให้ผู้หญิงฟังก็มี เพราะตัวเองอยากโชว์ ที่เรารู้เบาะแสเขา เพราะสายของตำรวจไปสืบรู้มาได้จากผู้หญิง เรานำจุดอ่อนของเขามาเป็นประโยชน์ มือปืนส่วนใหญ่ชอบเก็บงำ พูดน้อย ยิ้มอย่างเดียว แต่พวกพูดมาก ชอบโชว์ออฟก็มี ครั้งผมเป็นร้อยตรี บวชอยู่ที่ต่างจังหวัด เพื่อนที่บวชอยู่ด้วยกัน ดูดวงผมแล้วบอกว่า ถ้าท่านสึกไป ดวงท่านต้องฆ่าคน ถ้าไม่ฆ่าคน ให้เอาเท้ามาลูบหน้าผมได้ และก็เป็นอย่างที่เขาพูดมาตลอด นายตำรวจรายนี้มีพระสมเด็จโต วัดเกตชโย ห้อยคอเป็นประจำ ลักษณะพิเศษคือ พระเครื่องนี้มีเพียงครึ่งเดียวไม่เต็มองค์ เขาเชื่อในอำนาจพุทธคุณของพระเครื่อง ว่าทำให้ชีวิตเขาแคล้วคลาด จากความตายมาหลายหนหลายครั้ง นอกจากนี้ เขายังเชื่อมั่นว่า หากทำดี ความดีจะคุ้มครอง ผมถือว่าผมทำตามหน้าที่ เราอยู่ในเครื่องแบบ เราเป็นตำรวจในองค์พระมหากษัตริย์ ความศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีอยู่แล้ว ไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายเราได้ เครื่องแบบตำรวจนี่ เวลาใส่แล้วมีอาถรรพ์ เพราะมีตราแผ่นดินอยู่ที่หน้าหมวก พูดแล้วขนลุก คนที่ไม่กล้าสู้คน พอมาสวมเครื่องแบบแล้ว กล้าต่อสู้ กล้าเดินไปหาคนร้าย สิบห้าปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยพลาดบาดเจ็บ จากการวิสามัญเลย ผมทำวิสามัญ ผมไม่มีเคล็ดอะไรหรอก หลังจากวิสามัญแล้ว รุ่งขึ้น ผมก็ไปทำสังฆทาน อุทิศให้แก่ผู้ตาย ขออย่าได้มีกรรมเวรต่อกันไปเลย เพราะผมทำไปตามหน้าที่ บางคนอาจมีเคล็ดเช่น วิสามัญแล้ว เดินข้ามศพ เหมือนกับตัดไม้ข่มนาม บางคนเอามือไปปิดที่เปลือกตาศพ ส่วนหลังจากนั้น เขาจะไปทำอะไร ผมไม่ทราบ ผมจะไม่เล่าให้ใครฟัง เพราะมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรากลัว เขาบอกว่า บางครั้งการวิสามัญเป็นสิ่งที่ยากจะหลีกเลี่ยง ในเมื่อชีวิตที่โลดแล่นอยู่ในยุทธจักรการล่า และจำนวนเหยื่อเพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่าถ้ามือปืนถูกจับได้ ย่อมหมายถึงระวางโทษสูงสุด ถึงขั้นประหาร หรือจำคุกตลอดชีวิต เมื่อกลัวการถูกจับกุมคุมขัง มือปืนส่วนมากจึงยอมเสี่ยงต่อการถูกจับตาย มากกว่ายอมให้จับเป็น มือปืนส่วนมาก ไม่ยอมให้เราจับโดยดี อาจเพราะกลัวติดคุก บางคนอาจติดคุกเสียจนกลัวจะเข้าคุกอีก บางคนอาจทำมามาก จนคิดว่าติดคุกก็ไม่ได้ออก ยิ่งมีคดีหนักๆ และทำมาเยอะๆ พวกนี้ยิ่งสู้ตำรวจ ถ้าเขามีโอกาสรู้ตัว เขาสู้ตลอด เว้นแต่เราเข้าถึงตัวเขาจริงๆ ในเมื่อเขาต่อสู้ เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องทำ ผมทำเพราะคิดว่ามันเป็นหน้าที่ ถ้าไม่ทำ ประชาชนก็อยู่ไม่ได้ มือปืนบางคน ยิงคนแล้วยังไม่ยอมหลาบจำ ก็ยังรับจ้างอยู่ตลอด ไม่หยุดยั้ง มันเป็นเรื่องจำเป็น ตำรวจมือปราบเล่าถึงที่มาของการวิสามัญ ในกรณีของการจับเป็น มือปืน มักไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ คำพูดที่เจ้าหน้าที่ได้ยินอยู่เป็นปกติคือ ไม่รู้ไม่เห็น จนกว่าจะหาพยานหลักฐานมายืนยัน การที่มือปืนรับสารภาพ ก็เพราะจำนนด้วยหลักฐาน มิใช่มาจากการสำนึกผิด ในบางกรณี การต่อสู้กับผู้ร้าย ก็เกิดขึ้นโดยไม่ได้มีการเตรียมตัว หรือรู้ตัวล่วงหน้าสักเท่าไหร่ หากจะนับว่าชีวิตของมือปืน อยู่ในช่องทางความเสี่ยงสูง ชีวิตของตำรวจมือปราบ ก็ไม่น่าจะต่างกันนัก ผมไม่รู้ว่าวันใดที่ผมออกจากบ้านไป ผมจะมีโอกาสกลับเข้าบ้านอีกหรือเปล่า คือคำพูดสั้นๆ สะท้อนถึงความในใจส่วนลึก ของคนทำงานในเครื่องแบบ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ มือปราบวิสามัญ เหนือมือปืน ยังมีมือปราบ ด้วยหน้าที่คือชีวิต ขอขอบคุณสำหรับการรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ